ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้พบกับทิมคุกผู้บริหารสูงสุดของ Apple
同他们亲切交谈并合影留念，
แล้วก็อีลอนมัสก์ผู้บริหารสูงสุดของเทสลา
感谢他们为促进中美人民友谊
ตลอดจนผู้บริหารหรือว่าซี
了解做出的贡献，
อีโอคนอื่นๆของบริษัทดังๆในสหรัฐ
表示中国人民议会
ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาที่ซานฟรานซิสโกนะคะ
由美中关系全国委员会、美中贸易全国委员会、
โดยผู้นำจีนได้กล่าวต่ออีลอนมัสก์ว่าเขาสนับสนุนการพัฒนาของเทสลาในจีนด้วยค่ะ
亚洲协会、美国对外关系委员会、美国商会。
ขณะเดียวกันผู้นำจีนก็ยังมีการส่งมอบถ้อยแถลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรต่อที่ประชุมสุดยอดผู้บริหารระดับสูงของ เอเปก หรือว่า เอเปก ซี อี โอ Summit
中国
เรียกร้องผู้นำเอเปกร่วมกันเขียนบทใหม่แห่งความร่วมมือเอเชียแปซิฟิกและให้ชาติสมาชิกยึดมั่นในจุดมุ่งหมายตั้งแต่แรกตั้งที่มีการก่อตั้งเอเปกนะคะ
愿意同美国做伙伴、做朋友。我们处理中美关系的根本遵循。
ประธานาธิบดีสีระบุว่าเอเชียแปซิฟิกไม่สามารถและไม่ควรจะเป็นสังเวียนแห่งความเป็นศัตรูทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ยิ่งไม่ควรจะตกลงสู่สงครามเย็นครั้งใหม่และการเผชิญหน้าแบบแบ่งค่ายแบ่งฝ่ายสมาชิกเอเปกควรยึดมั่นในการเป็นภูมิภาคที่เปิดและเดินหน้ากระบวนการสร้างเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกหรือ เอฟ ที เอ เอ พี ค่ะ สำหรับเรื่องของเศรษฐกิจจีนนั้นประธานาธิบดีสีก็ย้ำนะคะว่าเศรษฐกิจจีนยังคงเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของการเติบโตของโลกจีนเชื่อมั่นและมีขีดความสามารถในการบรรลุการพัฒนาที่มีเสถียรภาพในระยะยาวส่งผลให้เศรษฐกิจจีนยังคงสามารถอัดฉีดแรงกระตุ้นและโอกาสใหม่ๆเข้าสู่โลกได้ ผู้นำจีนก็ยืนยันนะคะว่าเศรษฐกิจจีนนั้นฟื้นตัวต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมาการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนมีแรงขับเคลื่อนภายในที่เข้มแข็งฟื้นตัวได้แล้วก็มีศักยภาพเป้าหมายของการพัฒนาความทันสมัยของจีนก็คือการส่งมอบชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชากรทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนของจีนและสำหรับประชากรโลกด้วยนะคะการพัฒนาความทันสมัยของจีนหมายถึงจีนคือตลาดที่กว้างขวางขึ้นและมอบโอกาสแห่งความร่วมมือมากมายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรวมทั้งจะเป็นแรงกระตุ้นอันเข้มแข็งต่อความพยายามการพัฒนาความทันสมัยของโลกด้วยค่ะ ไปดูในฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนกันบ้างนะคะก็มีการกล่าวต่อบรรดาผู้บริหารระดับสูงใน เอเปก ซี อี โอ Summit ด้วยเช่นเดียวกันค่ะไบเดนบอกว่าสหรัฐและจีนมีความแตกต่างกันอย่างแท้จริงในเรื่องของสนามการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่เป็นธรรมและการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งสหรัฐจะแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยนโยบายที่ชาญฉลาดและการทูตที่แข็งแกร่งพุ่งเป้าปกป้องผลประโยชน์ที่จำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ ไบเดนบอกนะคะว่าสหรัฐกำลังลดความเสี่ยงและเพิ่มความหลากหลายในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนแต่ว่าไม่ใช่การตัดแบ่งแยกจีนออกไปอีกขั้วค่ะและในขณะเดียวกันในประเด็นสำคัญของโลกอย่างเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการต่อต้านยาเสพติดแล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ก็ยังเป็นสิ่งที่สองประเทศนี้มุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันนอกจากนี้เขายังเน้นย้ำนะคะว่าเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐนั้นกำลังช่วยเอเชียแปซิฟิกอยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการหารือแบบทวิภาคีนอกรอบหลายคู่นะคะ อย่างนี้ก็คือกรณีของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่น ที่หารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แบบพบกันต่อหน้าเมื่อวานนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง คิชิดะก็เปิดเผยนะคะว่ามีหัวข้อหลักๆสามหัวข้อที่มีการหารือกันก็คือหนึ่งเรื่องที่จีนประกาศห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นด้วยสาเหตุที่ญี่ปุ่นปล่อยน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีที่บำบัดแล้วลงสู่ทะเลเมื่อเดือนสิงหาคม ซึ่งคิชิดะได้เรียกร้องให้ผู้นำจีนยกเลิกคำสั่งนี้นะคะแล้วก็ขอให้เจรจากันด้วยข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ข้อที่สองก็คือเรื่องของปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ของเกาะเซนโกกุหรือว่าจีนเรียกเกาะนี้ว่าเกาะเตี้ยวหยูนะคะทั้งจีนและญี่ปุ่นต่างอ้างว่าเป็นของตนเองค่ะตัวแทนของญี่ปุ่นก็เรียกร้องให้จีนนำทุ่นลอยน้ำออกจากพื้นที่พิพาท ส่วนประเด็นที่สามคือเรื่องที่ญี่ปุ่นกังวลเกี่ยวกับกิจกรรมการซ้อมรบร่วมระหว่างจีนกับรัสเซียในบริเวณช่องแคบไต้หวันซึ่งก็อยู่ใกล้กับน่านน้ำญี่ปุ่นมีการเน้นย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับประชาคมระหว่างประเทศที่รวมถึงญี่ปุ่นก็คือการรักษาเสถียรภาพและสันติภาพบริเวณช่องแคบไต้หวัน ขณะที่เหมาหนิงโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็บอกนะคะว่าผู้นำจีนได้กล่าวกับผู้นำญี่ปุ่นว่ารัฐบาลญี่ปุ่นควรแก้ปัญหาเรื่องการปล่อยน้ำปนเปื้อนอย่างจริงจังเธอบอกว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยที่ทุกประเทศรวมถึงจีน
极其错误，是不负责任的政治操弄，中方坚决反对。
จะต้องมีมาตรการป้องกันเพื่อปกป้องความปลอดภัยทางอาหารและสาธารณสุขของประชาชนจีนหวังว่าทั้งสองประเทศจะหาแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงในการแก้ปัญหานี้และทำผ่านการเจรจาตลอดจนการปรึกษาหารือด้วยทัศนคติที่สร้างสรรค์ค่ะ
需要指出的是。
ไปดูภารกิจของผู้นำไทยกันบ้างนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้หารือกับผู้นำหลายประเทศนอกรอบการประชุมเอเปกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยนายเศรษฐาได้หารือทวิภาคีกับนายฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ย้ำถึงความพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านระหว่างกันและเห็นว่ารัฐบาลไทยและญี่ปุ่นนั้นมีนโยบายด้านเศรษฐกิจใหม่ที่สอดคล้องกันในหลายประเด็นนะคะอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนวัตกรรมเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งจะเอื้อต่อการขยายความร่วมมือระหว่างกันนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตระหนักถึงความร่วมมือในฐานะที่ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ของญี่ปุ่นในภูมิภาคโดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านจากยานยนต์สันดาปไปสู่ อี วี นะคะ ทั้งสองฝ่ายก็ยังได้หารือเรื่องการพิจารณายกเว้นตรวจลงตราระยะสั้นสำหรับนักธุรกิจเพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการลงทุนสองฝ่ายด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีของไทยก็ยังได้พบหารือทวิภาคีกับนายจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาทั้งสองฝ่ายแสดงความพร้อมที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนเช่นการอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางการศึกษาของเยาวชนรวมทั้งความร่วมมือเพื่อรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะที่ผู้นำไทยได้มีการพบหารือก็คือนายแอนโทนี อัลบานิซีนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ซึ่งผู้นำออสเตรเลียได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นของออสเตรเลียที่จะสานต่อความร่วมมือกับไทย ในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และในกรอบอาเซียน บนพื้นฐานกรอบความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านอาเซียนออสเตรเลียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
Um, firstly, can I say, Prime Minister, congratulations.